เพื่อสังคมดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณท่านรองนายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ เทศบาลนครพิษณุโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพของประชาชนในทักษะด้านดิจิทัล เพื่อที่เหมาะสมในการดำเนินบทบาทและพฤติกรรมที่ สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างสร้างสรรค์นำไปสู่ความเป็นเมืองอัจฉริยะ เด็กเยาวชนและประชาชน รู้จักใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องและปลอดภัยทีมวิทยากรจากอาจารย์คณะเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสื่อสาร
เกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสังคมดิจิทัลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ตามที่ได้จัดโครงการที่ให้ความสำคัญในการส่งเสริมทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมดิจิทัล จอบวมๆเลย ตัวโตๆแต่ตอนนี้เป็นไงคะเทคโนโลยีมันพัฒนานะคะมันก็สนุกจะสนุกไหมเนี่ยดูนั่งนิ่งมากนะคะอ่ะขอ ดูดี
ทีมวิทยากรนะครับว่าท่านเป็นใคร
นะครับ แล้วก็ทำงานที่คณะวิศวะ แล้วก็ต่อปริญญาโทบริษัทนะครับ เปิดได้ประมาณสามปีนะครับสามปีก็ จากนั้นก็ส่งท่านโชกุนนะครับ ให้ตีกลองครบสามใบจะเป็นผู้ชนะนะครับการแข่งขันทั้งหมดสามนาทีนะครับ พวกพี่ใช้เวลาแค่ยี่สิบเก้าวินาทีนะครับ ในการเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ จัดเรียงให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์นะครับ แล้วถ้าเก็บซองไว้นะ เก็บซองใส่กล่องไว้ เราก็ต้องเอาอุปกรณ์มาเรียงให้เรียบร้อย ชิ้นไหนที่เหมือนพี่เลี้ยงนะ แถวแรก แถวนี้นะ เรียกพี่ลัน เวลาเราประกอบอ่ะจากนั้นมันจะมีใบอย่างนี้ เอาให้ชัวร์นะ เอาให้ชัวร์นะ อันนี้คือตัว ประกอบตามแบบเลยนะครับน็อตนะครับน็อตตัวเมียกันทรายจะเป็นรูปแบบนี้
โอเคเอ้ยขออีกนิดนึง ให้มันแน่นขนาดนั้นโอเค
สีมันจะโดนหน้าเอ้ย ไม่เอา